ในวันที่เราเขลา พระเจ้าจะเป็นสติปัญญาให้แก่เรา
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งกับรายการ Living Life รายการที่จะชวนเราเฝ้าเดี่ยว ศึกษาพระคำของพระเจ้า และเติบโตในพระคำของพระเจ้าร่วมกันกับผม ศาสนาจารย์วิชิตสมมาตรศิษยาภิบาลคริสตจักรมักกะสัน วันนี้อยากจะชวนเราศึกษาพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสดุดี บทที่ เจ็ดสิบสาม ข้อที่ สิบห้า จนถึงข้อที่ ยี่สิบแปด ครับ
สดุดีบทที่เจ็ดสิบสามข้อสิบห้าถึงยี่สิบแปด
ถ้าข้าพระองค์ได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะพูดอย่างนี้ข้าพระองค์ก็จะทรยศต่อพวกบุตรของพระองค์แต่เมื่อข้าพระองค์ตรึกตรองว่าจะเข้าใจเรื่องนี้ได้อย่างไรข้าพระองค์รู้สึกว่าเป็นงานที่เหน็ดเหนื่อยจนข้าพระองค์เข้าไปในสถานนมัสการของพระเจ้าแล้วข้าพระองค์จึงพิเคราะห์เห็นปลายทางของเขาทั้งหลายแน่ทีเดียวพระองค์ทรงวางเขาทั้งหลายไว้ในที่ลื่นพระองค์ทรงทำให้พวกเขาล้มถึงความพินาศแม้เขาทั้งหลายถูกทำลายเสียในครู่เดียวถูกเหตุการณ์สยดสยองกวาดไปอย่างสิ้นเชิงข้าแต่องค์เจ้านายเหมือนความฝันที่หายไปเมื่อตื่นขึ้นเมื่อทรงตื่นพระองค์ก็ทรงดูหมิ่นภาพของพวกเขาเมื่อใจของข้าพระองค์ขมขื่นเมื่อข้าพระองค์เสียวแปลบถึงหัวใจข้าพระองค์เขลาและไม่รู้เรื่องข้าพระองค์ประพฤติตัวเหมือนสัตว์ต่อพระองค์ถึงกระนั้นก็ดีข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอพระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศนอกจากพระองค์ข้าพระองค์ไม่มีผู้ใดในฟ้าสวรรค์นอกจากพระองค์แล้วข้าพระองค์ไม่ประสงค์สิ่งใดในโลกร่างกายและจิตใจของข้าพระองค์จะวายไปแต่พระเจ้าทรงเป็นกำลังใจและเป็นมรดกส่วนของข้าพระองค์เป็นนิจเพราะนี่แน่บุคคลผู้ห่างเหินจากพระองค์จะพินาศทุกคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระองค์จะถูกพระองค์ทำลายแต่ส่วนข้าพระองค์ที่จะเข้าใกล้พระเจ้านั้นดีข้าพระองค์ได้ให้พระยาเวห์องค์เจ้านายเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เล่าถึงพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์
หลายคนคงเคยได้ยินนิยายนะครับ เรื่องของอิคาริส ซึ่งเป็นเทพของกรีกนะครับ เขาถูกจองจำถูกคุมขังอยู่ และด้วยความที่เขาเป็นเทพที่อยู่ในวัยหนุ่ม เขาจึงรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมาก ที่จะต้องถูกกักบริเวณหรือถูกขังเอาไว้ แต่ในวันหนึ่ง เขาได้รับ ปีกนะครับจากขนนกเนี่ยนะครับเอามาแปะไว้กับน้ำผึ้งนะครับจนทำให้เขาสามารถที่จะบินได้สูงขึ้นการที่เขาสามารถบินได้ทำให้เขาหลุดออกจากพันธนาการหลุดออกจากกรงขังและเขาสามารถหลุดออกจากพื้นที่ที่กักกันเขานั้นไว้ได้ ทำให้เขามีเสรีภาพนะครับแต่ว่าเสรีภาพที่เกินขอบเขตของเขานั้นสร้างความเสียหายให้กับเขาเมื่อเขารู้ว่าตัวเขาสามารถ ที่จะบินออกจากพื้นที่เหล่านั้นได้เขาบินไปที่สูงนะครับ และเขาไม่หยุดอยู่กับที่ที่ปลอดภัยเขาก้าวไปเรื่อยๆบินสูงขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดแล้วเขาพบว่าเขาเป็น เทพที่บินสูงที่สุดจนเข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์ได้และเมื่อเขาเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากเท่าไหร่ ปีกซึ่งเป็นขนนกของเขาก็ไหม้เป็นจุณและในที่สุดแล้วเขาต้องสูญเสียชีวิตของเขาเพราะเหตุความหยิ่งพยองที่เกิดขึ้นในชีวิตปีกของเขาไหม้ไฟและเขาต้องตกและถูกทำลายไป แท้จริงแล้วเป็นเรื่องนิยายที่ให้ความเข้าใจและความกระจ่างบางอย่างแก่เรา และผมเรียนรู้ว่าบางครั้ง เราคิดว่าตัวเองฉลาด คิดว่าตัวเองเก่งและมีความพร้อมทุกอย่างแต่เมื่อถึงเวลาหนึ่ง ขอบคุณพระเจ้านะครับพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง และตรงกันข้ามพระองค์ทรงเข้าใจในความเขลาของเรา บางครั้งเราเลือกตอบสนองต่อพระเจ้าอย่างไม่ถูกต้องแต่พระเจ้าของเราทรงรักเราอย่างที่สุด และรู้ว่าเรามีความจำกัดเหล่านั้นพระองค์จึงตอบสนองแก่เราด้วยความรักเสมอ ในพระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบสาม เป็นบทเพลงของอาสาฟนะครับที่บอกเล่าถึงความรักของพระเจ้า ที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยแม้ในขณะที่เรากำลังตกลงสู่ความเขลาความโง่ความไม่รู้แต่พระเจ้า ยังคงรักเราอย่างที่สุดในข้อที่ยี่สิบสามได้บอกว่าพระองค์ทรงจับมือขวาไว้ พระองค์ทรงจับมือขวาไว้พระคัมภีร์บอกว่าถึงกระนั้นก็ดีข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอพระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้ ในข้อที่สิบห้าจนถึงข้อที่ยี่สิบสอง พระคัมภีร์ได้บอกเล่าถึงความโง่เขลาของมนุษย์ ความจำกัดที่เขาไม่สามารถจะเข้าใจหรือร่วงรู้อนาคตแต่ว่าทำเป็นรู้ เขาปฏิบัติต่อทั้งคนอื่นต่อตัวเองและต่อพระเจ้าอย่างเลวร้าย แม้เขาจะตอบสนองต่อพระเจ้าอย่างไม่ถูกต้อง พระเจ้ายังทรงรักเขา พระองค์ยังทรงจับมือขวาของเขาเอาไว้โดยปกติ เวลาเราจะทำอะไรเราจะทำเราจะใช้มือขวาในการปฏิบัติใช่ไหมในการทำสิ่งต่างๆเพราะว่ามือขวาเป็นมือที่ถนัดของคนส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นการจับมือขวานั่นหมายถึงการที่พระองค์ทรงยับยั้ง การที่พระองค์ทรงห้ามปราม การที่พระองค์ทรงตักเตือนเพื่อไม่ให้เราลงมือและก็ทำในสิ่งที่ผิดอีก หลายครั้งเราเป็นเหมือนคนตาบอดครับที่มองไม่เห็นความจริง และเรา กระทำผิดออกไปแต่พระเจ้าทรงจับมือขวาของเราเอาไว้ คิดถึงตัวอย่าง ที่ดาวิดได้กระทำผิดต่ออูริอาและนำนางบับเชบามาเป็นภรรยาของตัวเอง ผิดแล้วผิดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ในพระคัมภีร์ไม่ได้บอกถึงข้าราชการคนใดที่เข้ามาตักเตือนดาวิด และคงจะไม่กล้า แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่ในท่ามกลางคนที่อยู่รอบข้างดาวิดยังมีคนอย่างนาธานอยู่ และนาธานได้มาบอกเล่าถึงความชั่วร้ายที่กษัตริย์ดาวิดได้ทำไปในวันนั้น ยับยั้งที่เขาจะไม่กระทำผิดซ้ำเติมไปอีกนะครับ และทำให้ดาวิดได้กลับใจใหม่ และพบความจริงว่าเขาเองได้ทำผิดและชั่วร้ายเพียงใด พี่น้องครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรแก่เราที่เราจะมีคนอย่างนาธาน อยู่ในชีวิตของเราเยอะๆ เขาจะเตือนเขาจะยับยั้งเขาจะเป็นคนที่เหมือนกับคนที่พระเจ้าใช้ให้จับมือขวาเราไว้ ยับยั้งไม่ให้เราทำผิดซ้ำๆซ้ำๆนั้น ในข้อที่ยี่สิบหกได้บอกเราต่อไปนะครับบอกว่า พระองค์ทรงเป็นกำลังใจให้แก่เราร่างกายและจิตใจของข้าพระองค์จะวายไปแต่พระเจ้าทรงเป็นกำลังใจและเป็นมรดกส่วนของข้าพระองค์เป็นนิจ พระองค์ทรงเป็นกำลังใจ ให้แก่เรา หลายครั้งด้วยความที่เราไม่รู้ ด้วยความที่เราอยู่ในความเขลาอยู่ในความโง่นะครับ แล้วก็เราก็ทำผิดจนทำให้บางครั้งเราล้มเหลวใจเราแตกสลาย และพระเจ้ายังคงอยู่เคียงข้างและ เป็นกำลังใจให้แก่เรา บางครั้งด้วยความผิดพลาดของเราทำให้เราอยากจะแก้ไขสิ่งนั้นอยากจะแก้ไขสิ่งนี้แต่เราทำไม่ได้เพราะเราล้มเหลวไปแล้วเราผิดพลาดไปแล้ว พระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบข้อสามสิบเอ็ดหนุนใจเรานะครับ แต่ท่านทั้งหลายผู้รอคอยพระยาเวห์ จะได้รับเสริมกำลังใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกอย่างนกอินทรี หลายครั้งเราล้มเหลวกับการที่เราก้าวพลาดไปแล้วนะครับ พระคัมภีร์หนุนใจเราว่าให้เรารอคอยพระเจ้า เราจะได้รับการเสริมกำลังใหม่ คิดถึงโยชูวามองภาพออกไปว่าพระเจ้าจะนำเขาไปสู่ แผ่นดินแห่งพระสัญญาโดยการนำประชากรอิสราเอลทั้งหมดแทนที่ตำแหน่งของโมเสสโยชูวาคงจะกลัวคงจะหวั่นไหว เพราะที่ผ่านมา ทั้ง การนำทั้ง ประสบการณ์ในการทำการอัศจรรย์ต่างๆมีเสาเมฆและเสาเพลิงคอยดูแลมีการอัศจรรย์ที่โมเสสได้ทำทำให้อิสราเอลเนี่ย ติดตามโมเสสไปจนถึง แผ่นดินที่เตรียมจะเข้าสู่แผ่นดินคานาอันแล้ว นั่นขนาดโมเสสที่มีความยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแต่ยังมีบางคนที่ยังไม่พอใจ จะยังมีบางคนบอกว่าไม่อยากจะไปกับโมเสสแล้ว และสำหรับโยชูวาล่ะ เขาจะสามารถเป็นคนที่แข็งแกร่งเขาจะสามารถเป็นคนที่มีความสามารถ เช่นเดียวกับโมเสสได้หรือเปล่า เขาคงตั้งคำถามเหล่านี้กับตัวเองแต่พระเจ้า หนุนใจโยชูวาในพระธรรมโยชูวาบทที่หนึ่งข้อเก้านะครับย้ำจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่ากลัวเลย เราอยู่กับโมเสสอย่างไรเราก็จะอยู่กับเจ้าด้วยอย่างนั้น พระเจ้าหนุนใจ โยชูวาให้เขามีกำลังให้เขากล้าหาญให้เขาออกมาเพื่อทำในสิ่งที่พระเจ้าจะใช้ให้เขากระทำ แม้เขาจะมองดูรอบด้านแล้วเขาไม่มีความสามารถใดๆจะสามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้ แต่เมื่อเขาเชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าจะประทานหนทางประทานกำลังประทานเรี่ยวแรง ให้แก่เขาใหม่ ทำให้เขาสามารถจะทำสิ่งเหล่านั้นตามพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ในข้อที่ยี่สิบสี่ ในตอนท้ายนะครับ ได้บอกกับเราบอกว่า พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ หลายครั้งที่เราทำอะไรด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึก มากกว่าที่เราจะ ทำในสิ่งต่างๆเหล่านั้นด้วยสติด้วยความรอบคอบและเมื่อเราก้าวทำสิ่งนั้นด้วยอารมณ์ความรู้สึกทำให้เราก้าวพลาดหลายครั้งทีเดียวนะครับที่เราตอบสนองต่อเนื้อหนังมากกว่าตอบสนอง สิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าชี้นำเรา เราเห็นความผิดพลาดอย่างนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง แม้ในขณะที่พระเยซูคริสต์พยายามจะรักษาผู้ป่วยฟื้นฟูคนที่พบความยากลำบากแต่เหล่าฟาริสีกลับทำเป็นเหมือนมองไม่เห็นและในที่สุดแล้วเขาจับพระเยซูคริสต์ตรึงที่ไม้กางเขน หลายต่อหลายครั้งนะครับที่ ประชากรของพระเจ้า ดำเนินในทางที่ไม่ถูกต้องเพราะความโง่เขลาเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการและในที่สุดแล้วสร้างความเสียหายหลายต่อหลายครั้ง อิสราเอลเอง หันกลับไปนมัสการรูปเคารพ และพระเจ้าต้องนำผู้เผยพระวจนะไปเพื่อบอกเล่ากับเขาและนำเขากลับคืนมาหลายต่อหลายครั้งเป็นอย่างนั้นหรือแม้แต่ สาวกคนสนิท อย่างเปโตรก็เคย ก้าวพลาดจนกระทั่งถูกพระเยซูคริสต์เตือนบอกว่าเจ้าซาตาน จงไปให้พ้นพระเจ้าคิดอย่างคน ไม่ได้คิดอย่างพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ วันที่เราก้าวพลาดวันที่เราโง่เขลาและปล่อยให้ความโง่เขลานั้นครอบงำชีวิต เรารู้สึกแล้วว่าเรา ไม่สมควร หลายครั้งความผิดพลาดเหล่านี้ย้ำเตือนกับเรากลายเป็นความรู้สึกผิดที่อยู่ในใจในวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง รู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยเราแม้เราจะเปลี่ยนไปแต่พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงพระองค์ทรงจับมือขวาของเราไว้พระองค์ทรงเป็นกำลังของเราไว้และพระองค์จะทรงนำเราไปในน้ำพระทัยของพระเจ้าอธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระองค์องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้เราทั้งหลายและหลายครั้งที่เดียวที่เราก้าวพลาดด้วยความโง่เขลาด้วยความจำกัดที่มีอยู่ในเราขอพระเมตตาของพระเจ้าเทลงมาท่ามกลางเราทั้งหลายเพื่อจะทำให้เราทั้งหลายเห็นความจริงของพระองค์แนะนำเราสู่หนทางที่ถูกต้อง แม้เราพลาดแต่พระองค์ไม่เคยพลาดในชีวิตของเรา พระองค์ทรงยึดเราไว้จนถึงที่สุด ทรงนำเราไปในหนทางที่ยอดเยี่ยมหนุนใจเสริมกำลังเรี่ยวแรงใหม่แก่เราห้ามปรามตักเตือนและยับยั้งไม่ให้เราทำผิดอีกครั้งขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรแก่เราด้วยอธิษฐานกับพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนผมมีคำถามนะครับเราจะสามารถเป็นเพื่อนที่ช่วยตรวจสอบชีวิตให้แก่กันและกันได้อย่างไรบ้างมีคำตอบแล้วให้เรามารับพระพรร่วมกันนะครับผ่านการคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับถ้าการเฝ้าเดี่ยวของเราเป็นพระพรแก่ท่านนะครับอยากให้ท่านได้มีโอกาสช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม YouTube Facebook ของ CGN THAI และก็ท่านสามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันพระพรร่วมกันผ่านคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็อยากจะฝากท่านได้มีโอกาสอธิษฐานเพื่อและถวายทรัพย์เพื่อจะเป็นพระพรร่วมกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ